จะเลือกขาวหรือเลือกชมพูหรือจะเลือกหนูก็ได้นะคะ ISUZU FTR สองสี่ศูนย์ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ดัมหกล้อ เราทำกระบะดัมมาให้สวยใหม่เอี่ยมเลยค่ะ กระบะกว้าง สองเมตรสามสิบห้าเซนติเมตร และกระบะยาวอยู่ที่ สี่ เมตรค่ะ ทำสีกระบะดำมาให้ใหม่ สวยเหลือเกิน พร้อมฟูลสปารอบคันพ่นเคลือบกันสนิมรอบคัน ยางคู่หน้าเปลี่ยนให้ใหม่ เป็นยางแท้ด้วยนะคะ บอกเลยว่าเลิศ ชด งาม สนใจรีบทักเข้ามาเลยนะคะ จะเลือกสีขาวหรือสีชมพู หรือจะเลือกหนูพูดมาเลย ลืมบอกราคาลืม เดี๋ยวใหม่ ปกติราคา หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาท พิเศษสุดค่ะ ถึงวันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลดไปเลย หนึ่งแสน บาท เหลือเพียงแค่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ ไปก่อนนะ เหนื่อย แล้วเจอกันใหม่